หายโยสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมมาฮะเดี๋ยวเรามาเปิดตู้กาชาเพิ่ม rate เพิ่มโอกาสกันต่อเลยกันแล้วกันนะสำหรับตู้ เพิ่ม rate Cony นะครับผม คู่กับตัว ซันลี่แล้วก็ ลุงเคนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาหาเป็น ID ที่ 3 กับ 4 แล้วกันคลิปนี้นะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอที่แล้วเนาะเราก็ส่งไปในส่วนของ ID หลักแล้วก็ ID 2เนาะก็ได้ตัวอันไหนมาบ้างหรือเปล่าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ไปลุ้นก็ช่วยไปลุ้นดูพอผมก่อนก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอที่แล้วเลยนะครับผมนะส่วนคลิปนี้มาลุ้นดูอีกทีแล้วกันมาดูดิว่า <laughs> เป็นยังไง จะได้บ้างไหมนะครับผมสำหรับ Cony นะครับผมเขาเก็บมาก็มีในส่วนของ login เซอร์ไพรส์ด้วยเนาะก็อย่าลืมเข้ามารับในส่วนของตัวกาชา3ใบด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะ แจกฟรีนะครับผมก็มาเปิดหาตัวของ Conyเมดดูนะครับผมเผื่ออาจจะเปิดได้ก็ได้เนาะ <laughs> ใครจะรู้นะครับผม มาเดี๋ยวรับกล่องอันนี้ก่อนนะครับผมโอ้โห ไม่ได้เลยเนาะอะไรเนี่ยมารับตัวกาชาเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะกดเป็นรับทั้งหมดเลยมาขี้เกียจกดอะไรเยอะแยะนะครับผมไปฮะ ตัวกาชามีเท่าไหร่ ID ที่3นะฮะไหนดูดิ ฮึบ มีต้อง108ตัวกาชาเดี๋ยวไปซื้อเพิ่มเติมให้มันครบเป็นเลขกลมๆสักหน่อยนะฮะแป๊บหนึ่งครับผมซื้อตัวกาชาแป๊บหนึ่งฮะ ก็90ซื้ออีก2ตัวเนาะ จัดไปเลยครับผม อีกใบหนึ่งนะฮะ เรียบร้อย เพื่อนว่าไงโอเค ไปฮะ ID 3ของผมก็ ไม่ซีเรียสนะได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะก็ อย่างน้อยก็มีในส่วนของ <coughs> ขออภัย <coughs> อยู่เฉยๆก็คันคอเฉยเลย อย่างน้อยผมก็มีในส่วนของตัวบราวนักรบช้างเนาะหรือบราวช้างนี่แหละนะครับผมเป็นร่าง9ดาวแม็กแล้วก็ ใช้งานได้ดีอยู่นะครับผม ก็มาเดี๋ยวมาลุ้นดูเลยแล้วกันนะฮะ Conyเมดจะได้บ้างไหมจะได้ตัวป่วนมาเพิ่มเติมได้ดีหรือเปล่า <laughs> ตัวป่วนๆดีๆเนี่ยจะได้มาไหมบ้างไหมเนาะขอให้หน่อยได้ไหมตัวเกมวงการเกม มาครับผมจัดไปเลย ไปฮะ ลุ้นดูเป็นกำลังใจผมก่อนนะครับผม บัฟด้วยผมด้วยหน่อยก็ได้ยิ่งดีนะผมกดไลค์คลิปนี้หน่อยครับผมเพื่อนๆเอ้าฮึบ ถ้าไปแรกไม่ออกเลยเนาะ <laughs> อยากให้มันออกข้ามไปแรกเหมือนรอบ ไหนวะที่ผมเปิด <laughs> เซนคูอะใช่ไหม ได้เฉยเลย <laughs> ฮึ่งขึ้นมา ตกใจเลยผมได้โคตรเร็วเลยนะฮะ น่าจะเป็น ID นี้มั้งนะครับผมแล้วก็ได้เก็บตัวกระชายาวเลย อ้าวฮึบ แล้วผมก็หาด็อกเตอร์เซโน่ด้วยเนาะเปิดแบบทิ้งท้ายทิ้งทวนก็น่าจะได้อยู่มั้งแต่ว่ายังไม่ได้ปั้นอยู่นะผม ID เนี่ย ถ้าจะไม่ผิดผมได้2 ID เนาะที่เป็น ได้ทั้งคู่เทพเลยนะครับผม เอาละจังหวะนี้ ขอสวยๆหน่อย Conyเมดมาจัดมา ขอมาก็จัดให้ เอาฮึบเอาโอ้ย Cony จริง <laughs> Cony จริง <laughs> แต่ไม่ได้สวมชุด maid นะอันนี้จะไปเที่ยวซะแล้ว <laughs> ไม่ทำงาน maid แล้ว จะไปเล่นทะเลแทนแล้วนะฮะ <laughs> ถ้าไม่ออกแซลลี่ก็ได้นะเดี๋ยวไปลองเปิดตู้คู่กับแซลลี่ดูสักหน่อยไหมเอาฮึบ ลองกดข้ามก็ไม่ออกนะฮะเอามา ลองคู่กับ แซลลี่คาเฟ่ดูนะครับผมจัดไปฮะลุยกันต่อยาวๆเรื่อยๆเลยนะครับผม เดี๋ยวจะค่อยๆเปิดเดี๋ยวจะค่อยๆเปิดไปนะฮะ เดี๋ยวจะเปิดแค่2ดีพอแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวมันจะยาวไปโอ้โห แต่ละตัว เพื่อนๆเปิดได้ง่ายหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้เนาะส่วนใหญ่ก็เห็นเปิดกันเยอะได้เยอะอยู่ไม่รู้จะเปิดตัวกาชาแบบเป็นผมไหมหรือจะเปิดด้วยรูบี้ <laughs> แต่ส่วนใหญ่เห็นเปิด ด้วยตัวกาชาเนาะแล้วก็ได้นะครับผมหรือเปล่า เฮ้ย มันเขาจะดวงดีก็ดวงดีนะฮะส่วนผมก็ดวงเกลือไปโอเค Cony แชมเปญ Cony ยังเป็น Cony อยู่นะฮะแต่ยังไม่ maid มาเลยอ่ะเฮ้ยชุด maid มาหน่อยดิ เอ้าฮึบ เปิดตู้ไหนก็ น่าจะตลาดวายแล้วแหละ <laughs> อ่ะไม่เป็นไร ผมเชื่อว่ามันยังมีความหวัง <laughs> ว่ามันจะมี maid อยู่เอ้า ไม่ใช่ maid <laughs> เป็นแซลลี่นะครับผมโอเค ได้แซลลี่คาเฟ่มาก็อ่ะไม่เป็นไร ก็ถือว่าตัวใหม่อยู่แหละเพิ่มโอกาสอยู่แหละเนาะ นี่นะครับผมที่ เปิดได้นะครับผมก็ ลองใช้ดูลองเล่นดูก็อย่างน้อยก็ได้เล่นนะฮะตัวใหม่ <laughs> โอเค มาลองเปิดตู้นี้ดูนะครับผมเผื่อได้นะผมลุงเคแหม ที่จริงไม่ได้อยากได้หรอกอยากได้คนนี้มากกว่าแต่ทำไมมันไม่ออก ฮะเอาลองกดข้ามดูเอ้าเฮ้ย เฮ้ย ไอ ออกมาแล้วโอ้ <laughs> มันไม่ออกพูดปุ๊บมาออกปั๊บเลย โอเคโอเคนะครับผมไม่ได้ฟานไปนะฮะ โชคดีมากเลยอ่ะที่เปิดได้อ่ะ <laughs> โอเคอันนี้ผมก็คงจะเก็บรูบี้ยาวเก็บตัวกาชายาวแล้วรูบี้เนี่ยเดี๋ยวยังไม่เก็บนะเดี๋ยวขอเปิดหา เกียร์ดาบจระเข้ก่อนนะครับผมนี่นะมันเหลืออีก2วันนะครับผมซึ่งวันถัดไปก็น่าจะมาเป็นเกียร์อีกอันหนึ่งหรือเปล่า ที่เป็นช่องตกแต่งไม่ก็ป้องกัน มาใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อะไรเนี่ย อันนี้น่าจะปรับมา ใหม่ใช่ไหมเนี่ยทำไมมันดูง่ายขึ้นดูดีดูหรูหราจังเลย <laughs> น่าจะเพิ่มมาหรือเปล่านะครับผมสำหรับอัปเดตรอบนี้ นี่นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวกะว่าจะเปิดเป็นนั่นแหละรอบหน้าแล้วกันนะครับผม รอบหน้ารอบไหนไม่รู้แหละผมคิดว่าอาจจะได้เปิดเป็นวันสุดท้ายก็ได้นะผมเพราะว่า ruby ผมต้องรอให้มันได้รับในส่วนของ reset ลีหรือรับ ruby จบลีจบเนี่ย วันอาทิตย์อะได้ ruby วันอาทิตย์นะครับผมก็คงจะได้เปิดตอนนั้นแหละ ให้มันได้ ruby แบบได้มากที่สุดนะครับผม <laughs> ผมก็หวังว่าผมจะเปิดได้แล้วกันนะฮะ ผมก็ไปทุ่มเทหาในส่วนของเกียร์รอบที่แล้วเนาะเป็นเกียร์ของเซนคูนี่แหละไอชุดอุปกรณ์อะ นั่นแหละก็เปิดเกียร์ธาตุแสงไปก็ <sighs> มีได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้นะครับผม ได้ก็ได้แค่เดียวเนาะ <laughs> ก็เสียใจครับผมแต่ว่าอย่างนั้นก็คือมันออกอยู่นะได้ก็คือได้อยู่ไม่ได้ก็ นั่นแหละมาเปิดรอบนี้เอามาเปิดรอบนี้เอาหาเอา <laughs> ก็ไม่ได้อีกอยู่ดี <laughs> ผมดูทรงแล้วผมคงน่าจะไม่ได้นะแต่ก็ไม่เป็นไร ลองเชื่อมั่นในตัวเองดูเผื่ออาจจะดวงดีเปิดได้ก็ได้เปิดได้ก็ได้ครับผมอาจจะแบบเปิดถูก ถูกช่วงถูกจังหวะก็ได้นะครับผมมันแล้วแต่ดวงจริงๆนะสำหรับเกมนี้ <laughs> บางมันครั้งมันมาก็มาเห็นไหมแบบเนี้ยมันก็ยังมาเลยอ่ะ Cony อ่ะเดี๋ยวไปดูสักหน่อยดิเขาอวดเขาคิงหน่อย <laughs> นี่นะครับผมแม่ รู้สึกว่ามันจะเพิ่มโอกาสจริงๆนะยังไม่ตลาดวายเนาะ เนี่ยอันนี้เรียกกันมานะครับผมทั้งเซนลี่แล้วก็ตัวของ Cony นะครับผม ID นี่ก็คงจะเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับผมถ้าเปิดตัวนี้ได้มาเนาะก็ มีตัวทดแทนก็ มีอยู่นะ เดี๋ยวแทนอาจจะเป็นตัวบินไม่ก็เอลซ่าไม่ก็ตัว มันชื่ออะไรนะเทนกะก็ได้นะครับผม หรืออาจจะ เดี๋ยวค่อยคิดดูหลังไมค์อีกทีแล้วกันนะว่าจะแทนตัวไหนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลองปั้นลองใช้งานดูก่อนเป็น skill ที่โคตรงงมากๆเลยนะเป็นแบบเหมือนจะ summon แต่ก็ summon อะไรอ่ะเนี่ยจะ summon อัญเชิญตัวเองขึ้นมาอะไรอย่างงี้เหรอ นั่นแหละก็งงมากเลยเดี๋ยวต้องลองเล่นดู แต่ก็เห็นคนอื่นเขาเล่นแล้วแหละนะ ก็ดูมันน่าจะโหดนะก็เดี๋ยวผมใช้เป็นของผมดูแล้วกันไหนๆก็เปิดได้แล้วเนาะ เดี๋ยวไปเปิด ID ถัดไปนะครับผม โอเคมาครับมาลุยกันต่อ ID ที่4โอ้โหก็หวังว่าจะออกเหมือนกับ ID 3แล้วกันนะโอ้ได้เฮแล้ว <laughs> ดีใจมากนะครับผมสำหรับตัวของ Cony นะครับผม Cony เมดนะที่ได้มาก็ โอ้โห ID ก็ได้มาก็ได้เป็น ID ที่แบบผมไม่ค่อยมีตัวแสงมืดเยอะอะไรประมาณนี้ผมตัวเก่งๆเยอะ combo เยอะอะไรเงี้ยก็ได้มาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับผม ส่วน ID นี้ก็แน่นอนนะไม่ได้ไม่เป็นไรได้ก็ถือว่าดีไม่ได้ ได้มาก็ถามว่าจะปั้นไหมทันทีไหมหรืออะไรยังไงก็คงจะหาไว้ก่อนปั้นก่อนก็ได้มั้ง หรือจะไม่ปั้นก็ได้อาจจะเก็บไว้รอภายภาคหน้าค่อยปั้นก็ได้นะสำหรับตัวของ Cony เมดนะครับผมอ่ะมารับตัวกาชาไปเลยครับผม สำหรับ ID ที่4เนาะ เพราะว่าตัวเดิมของผมเนี่ยมันก็ พอจะมีป่วนเก่งอยู่นะคิดว่า เนี่ย ใช้งานก็น่าจะได้ดีอยู่นะผมทีมเดิมๆของผมเนาะ ไปฮะรับตกกระชาแป๊บนะครับผมตกกระชาแจกเยอะเลยนะผมก็ยังไม่ได้รับเนาะเดี๋ยวรับก่อน โอเคค่อยไปลุย ตู้กาชานะครับผมมาเดี๋ยวไปลุยเลยแล้วกันหวังว่าจะ ยังไม่ตลาดวายนะ <laughs> เมื่อกี้เห็น ว่ามันไม่ตลาดวายแล้วก็ขอแบบ5ใบแรกได้เลยไหมเนี่ย <laughs> อันนี้เหลืออยู่50มีตัวกาชามีอยู่58เนาะก็59 60อาจจะไปซื้ออีก2ใบนะผม จัดไปเลยมีอันนี้เยอะอยู่แล้วนะผมเหรียญตากิวแล้วก็ เหรียญอะไรนะ แล้วก็เพชรกิวแล้วก็เพชรกิวสีม่วงๆโอเคไป2ใบเรียบร้อย ไปครับลุยกันต่อฮะ60ตัวกาชาดูดิว่าจะยังไงถ้าได้เร็วก็ถือว่าดีนะครับผมเหมือนกับ ID ที่3เนาะไอตัวกาชาที่เหลือนั่นน่ะก็เอาไว้เก็บหาแสงมืดเก่านะครับผมเผื่อมันตู้มันมาแล้วก็เป็นตัวเก่งมานะครับผมมืดตัวนึง แล้วก็แสงตัวนึงอะไรประมาณนี้เนาะที่มันจะหาตัวเก่งๆมา <laughs> หวังว่าจะไม่ใช่เป็นตัวแสง มืดที่เป็นตัวบินกันบินแล้วกัน <laughs> โอเคมาเดี๋ยวลุ้นดูเลย ไปฮะ ถ้ามันไม่ออกผมก็จะเปิดจนหมดเลยนะผมส่วนรูบี้ก็แน่นอนนะไอดีนี้ต้องเก็บไว้ยาวแล้วนะครับผม เสียดายมากอยากเปิดนะแต่ถ้าเอ้า เฮ้ย เดี๋ยวมันง่ายไปเปล่า เฮ้ยถ้าง่ายอย่างนี้ผม ขอเปิดเป็นไอดีที่5อีกได้ป่ะแล้วก็6เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงนี่ตำนานกลับมาแล้วว่ะดวงดีจัด คือ5ใบแรกได้เว้ย โอ้ไม่ตลาดวายจริงเว้ยเป็นตัวเกมแจกจริงเว้ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะผมก็จะไม่หาต่อนะพวกตัว ลุงเคหรือว่าพี่หน่วงเนาะแล้วก็ตัว <coughs> แซลลี่คาเฟ่เนาะก็คงจะไม่หาแล้วนะครับผมเพราะว่า ID อื่นผมได้หมดแล้วเนาะก็เอาไว้เล่นดูทดสอบดูก็ ID อื่นก็ได้ปั้นมาลองใช้ดูก็ได้นะครับผม นี่นะโอ้โห ไม่นึกว่าจะออกเร็วขนาดนี้ <laughs> แต่ก็ถามว่าดีไหมดีครับผมผมจะได้ไปแบบว่าเก็บตัวกาชาเอาไว้เปิดแสงมืดเก่านะครับผมเพราะว่าตู้มันน่าจะมานะครับผมสำหรับรอบตู้แสงมืดเก่าเนาะ ผมก็ยังรออยู่เช่นเคยเหมือนเดิมนะสำหรับตัวไม่บราวช้างหรือไม่ก็ตัวของบอสมืดนะครับผมแต่ว่า ส่วนใหญ่ผมจะได้เยอะอยู่นะในส่วนของตัวบราวช้างนะครับผมแต่ไอดีไหนยังไม่ได้ก็ผมก็คงจะต้องหาอยู่ดีแหละเพราะว่ามันก็ใช้งานได้ดีจริงนะตัวเนี้ยผมว่าขนาดมันข้ามเดือนมาแล้วมันเลยแบบบัฟเดือนของมันแล้วก็ มันก็ยังเก่งยังโหดอยู่นะตัวเนี้ยถ้ายิ่งมีอัปเกรดธาตุผมว่าโอ้โคตรโคตรตึงอ่ะโคตรโหดโคตรตึงเลย ผมว่ามันใช้งานได้ดีมากเลยมากเลยนะครับผม เนี่ย ส่วนรูบี้ก็นี่เลยเนาะ 2,000 รูบี้ผมก็อยากจะ เปิดมากๆเลยนะครับผม เกียร์ ดาบจระเข้นะครับผมมันเป็นเกียร์ที่ดีโคตรๆเลยนะดีมากๆเลยนะครับผมอาจจะมาใส่ให้เลมอะไรเงี้ย แรงเปรี้ยงป้างแน่นอนนะครับผมหรือจะมาใส่ให้ไมกี้ก็ได้เนาะใส่ว่องไวเนาะเดี๋ยวจะไปใส่ใส่ใบพริบก็ได้แต่มันน่าจะไม่คุ้มเนาะเพราะว่าใส่ใบพริบเนี่ยมัน ต้องเป็นค่าเกียร์พลังโจมตีรวมเนาะอันนี้มันเป็นพลังโจมตีไกลก็ใส่ให้สาย ว่องไวเนี่ยมันจะ ดูดีกว่านะครับผมโหดกว่านะครับผม damage แรงกว่าเนาะ หรือจะใส่สายพลังก็ได้นะครับผมสายพลังก็ใช้เป็นพลังโจมตีไกลเหมือนกันด้วยเนาะนี่ไงนะครับผมพลังโจมตีเวท มันไม่มีนะในของสายพลังนะมีพลังโจมตีเวทก็เป็นแค่ สายไหวพริบนะครับผม นี่พลังโจมตีเวทมีพลังโจมตีกายมีถ้าเป็นพลังโจมตีรวมนะทางดาบจระเข้นี่ผมว่าจะโหดตึงมากกว่านี้เลย <laughs> นะฮะแต่ก็อันนี้ก็โหดมากแล้วนะครับผม ก็ขอให้โชคดีนะครับผมสำหรับเพื่อนๆไปเปิดกาชากันเนาะก็ตามนี้เลยนะผมเปิดได้เฉยนะ5ใบแรกโอ้ตกใจมาก <laughs> ไอดีเนี้ยผมไม่นึกไม่ฝันว่าผมจะได้แบบเร็วขนาดนี้นะสำหรับไอดีเนี้ยแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นแบบนี้จริงๆนะไอดีที่4เนี่ย แบบทุกรอบเลยมั้งเป็นแบบนี้เลยเปิดได้เร็วโคตรๆนะครับผมสำหรับตู้แสงมืดแต่โคลาโบแทบไม่ค่อยออก นะครับผมมาหลังๆมาโคลาโบออกเยอะแล้วก็แสงมืด ไม่ออกเลยนะครับผมแต่บัดนี้ ได้ออกแล้ว <laughs> แสงมืด เราต้องดูอีกตู้หนึ่งนะครับผมแสงมืดเก่าดูดิว่าจะออกบ้างไหม ต้องรอดูนะผมไอดีนี้ว่าจะโชคดีกับเหมือนเดิมแบบว่าตำนานเหมือนเดิมหรือเปล่านะผมเปิดได้เร็วนะครับผมสำหรับตู้แสงมืดส่วนโคลาโบ ไม่ออก <laughs> นะครับผม <laughs> ขอโชคดีครับผมอยากให้เปิดได้จริงๆนะถ้าเปิดได้ก็คือแน่นอนนะเพื่อนๆมันจะเล่นให้สนุกขึ้นแน่นอนนะอันนี้ผมพูดทุกคลิปเลยเนาะ ว่ามัน อยากให้เปิดได้จริงๆนะครับผมคือเปิด เฮ้ยมัน เจอหน้าล็อบบี้ตรงนี้ของตนเองมันก็ดีใจแล้วมันก็ยิ้มแฉ่งแล้วก็มันก็ เล่นตี PVP อะไรเงี้ยก็โหดแล้วก็ดีใจแล้วก็ยังไงอ่ะพูดไม่ถูกเหมือนกันนะมันแบบภูมิใจอะไรเงี้ยนะครับผมก็นั่นแหละ เป็นตัวละครตัวโคลาโบที่เราชอบตัว แสงมืดที่เราชอบอะไรเงี้ยได้เห็นทุกวันได้อะไรเงี้ยเล่นทุกวันก็ นั่นแหละมันดีนะครับผมนั่นแหละก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้เนาะสำหรับพวกตัวเก่งๆ ที่เพื่อนๆชอบเลยประมาณนี้นะครับผมนะโชคดีนะเกียร์ก็เหมือนกันด้วยดาบราชาจระเข้เนี่ยดาบจระเข้อันเนี้ยแดงๆเนี่ยก็ขอให้เปิดได้ด้วยเนาะมันดีจริงเนาะก็อยากให้เปิดได้จริงก็คือ เนี่ยพูดแบบซ้ำวนไม่ไปไหนเลยไม่ไปไหนเลยก็อยากให้ได้จริงอ่ะพูดง่ายๆนะครับผม <laughs> โอเคแค่นี้ก็พอแล้วกันแค่นี้พอแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันต่อคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวทีแรกกะว่าจะเปิด ID ที่ 5 ด้วยแหละ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยๆเปิดค่อยๆไปดีกว่านะ <laughs> ไม่เป็นไร ผมไม่รีบอยู่แล้ว ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผม ID 5 ID 6 เนาะ แต่ถ้าได้ก็ดีนะผม เหมือนกับ ID อันนี้ได้เร็วโคตรๆเลยนะครับผมแหมคิงหน่อย <laughs> โอเคหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ คอนเทนต์แบบนี้ ผมก็ขอให้เพื่อนๆช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับและที่สำคัญน้องก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมแค่นั้นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับ แล้วไว้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม สวัสดีครับ โชคดีจริงเปิดได้
Following the light that sets me.